ดาว เด็กหญิงตัวน้อย อาศัยอยู่กับพ่อแม่และตายายในบ้านไม้ยกสูงแบบชาวชนบทอิสานในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางท้องทุ่งนาเขียวขจี เย็นวันหนึ่ง หลังจากที่ดาวช่วยยายจัดสำรับอาหารเย็นเรียบร้อยแล้ว ครอบครัวของดาวก็พร้อมหน้าพร้อมกันที่วงข้าว ใต้แสงไฟนีออนสว่างจ้าในครัว กลิ่นหอมของแกงหน่อไม้และปลาเผาโชยมาตามสายลม ดาวกินข้าวจนอิ่มก่อนคนอื่น เธอจึงค่อยๆ ลุกจากวงข้าวไปดื่มน้ำที่ตุ่มหน้าระเบียงบ้าน แสงไฟจากในครัวที่ลอดออกมาทำให้บรรยากาศนอกบ้านพอสลัวสลัว ดาวตักน้ำในตุ่มดื่มอย่างชื่นใจ ทันใดนั้นเอง ดวงตากลมโตของเธอก็เหลือบไปเห็นดวงไฟประหลาดที่กำลังลอยอยู่ริมถนนลาดยางหน้าบ้าน ดวงไฟนั้นลอยขึ้นลอยลงช้าๆ สูงเหนือพื้นถนนราวหัวเข่าของผู้ใหญ่ ดูคล้ายกับไฟฉายที่คนมักใช้ส่องกบกลางคืน ดาวรู้สึกสงสัยมาก เธอหยุดนิ่งแล้วจ้องเขม็งไปที่ดวงไฟดวงนั้น พยายามคิดในใจว่าใครกันนาทีออกมาส่องกบ แต่ก็นึกในใจว่าถ้าเป็นคนออกมาส่องกบ ทำไมถึงตัวเล็กขนาดนี้ เล็กจนไม่น่าจะเป็นคน แต่ยิ่งมองเท่าไรก็ยิ่งไม่เห็นใครสักคน มีเพียงดวงไฟนั้นที่ลอยล่องอยู่ตามถนนอยู่ในความมืด ดาวมองตามจนจะลับสายตา ดาวจึงรีบวิ่งไปที่หน้าต่างด้านข้างของบ้าน เพื่อมองดูต่อว่าดวงไฟนั้นกำลังลอยไปไหนกันแน่ แสงไฟดวงนั้นลอยเอื่อยๆไปเรื่อยจนถึงกอไผ่ที่ขึ้นแน่นข้างถนน ดาวเบิกตากว้างเมื่อเห็นว่าดวงไฟนั้นเข้าไปใกล้ๆกอไผ่ แล้วในพริบตาเดียว ดวงไฟประหลาดก็หายลับเข้าไปในกอไผ่ราวกับไม่เคยมีอยู่มาก่อน ดาวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและสงสัย เธอไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไรกันแน่ จึงรีบวิ่งกลับมาที่วงข้าว แล้วบอกทุกคนด้วยเสียงที่ยังสั่นๆว่ายาย ดาวเห็นดวงไฟประหลาดลอยไปที่กอไผ่จ้า ทุกคนในครอบครัวหันมามองดาวอย่างสงสัยพร้อมกัน ยายยิ้มอย่างใจดี ดวงไฟอะไรลูก ดาวเล่าสิ่งที่เห็นให้ทุกคนฟัง ตาที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็พูดเสริมขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึม เรื่องแบบนี้ตาก็เคยเจอตอนหนุ่มๆ เหมือนกันนะลูก ทุกคนในครอบครัวต่างเงียบสนิท ดาวขยับเข้าไปใกล้ๆ ก่อนจะถามด้วยความสงสัยว่า ตาเคยเจอเหมือนดาวเหรอจ๊ะ ตาพยักหน้าแล้วพูดว่า ใช่ ตอนนั้นฝนตก ตาออกไปส่องกบที่ทุ่งนา วันนั้นกบไม่ค่อยมี ตาก็เลยเหนื่อยแล้วไปพักที่เถียงนา ดับไฟฉายนั่งเงียบๆ สักพักตาก็เห็นแสงไฟเหมือนคนส่องกบกำลังเดินมาทางตา ตาก็นั่งมองนิ่งๆ ในใจก็คิดว่าสงสัยจะเป็นคนในหมู่บ้านเรา ถ้าเขาเดินเข้ามาใกล้อีกนิด ตาจะได้ถามดูว่าเขาได้กบเยอะไหม ทำไมตาไม่ได้เลย ตาหยุดเล่าชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อ แต่พอแสงไฟเข้ามาใกล้เถียงนา ตากลับเห็นว่าร่างนั้นทำท่าแปลกๆ เหมือนกำลังไล่จับอะไรอยู่ พอจับได้ก็เอามือขึ้นปาก เหมือนกำลังกินอะไร ตาเห็นว่าผิดสังเกตเลยค่อยๆ ย่องไปดูใกล้ๆ ดาวขนลุกด้วยความกลัว แต่ก็ยังตั้งใจฟังเรื่องของตาอย่างจดจ่อ พอตาเข้าไปใกล้ก็เห็นร่างนั้นกำลังกินกบสดๆ อย่างเอร็ดอร่อย ตาจึงร้องถามว่า นั่นใครนั่งอยู่ตรงนั้น พอร่างนั้นหันมามองตาเท่านั้นแหละ ตาก็ตกใจแทบหงายหลัง เพราะใบหน้าของมันเปื้อนโคลนไปหมด ปากยังคาบขากบห้อยอยู่ แถมที่จมูกยังมีแสงไฟสว่างออกมาด้วย มันมองหน้าตาอย่างตกใจ แล้วรีบวิ่งหายเข้าไปในความมืด ตาจึงเปิดไฟส่องตามทางที่มันวิ่งหนีไป แต่กลับไม่พบร่องรอยของใครเลย ตาตกใจมาก รีบกลับบ้านไปเล่าให้ตาทวดฟัง ตาทวดจึงบอกตาว่าสิ่งที่ตาเห็นนั้นแหละคือ ผีเป้า ดาวเอียงคอสงสัย แล้วถามตาทันที ผีเป้าคืออะไรเหรอตา ตายิ้มอ่อนโยนลูบหัวดาวเบาๆ แล้วพูดว่าผีเป้านะลูกเอ๋ย ไม่ใช่ผีแบบที่เรารู้จักทั่วไปหรอก แต่มันคือคนที่ยังมีชีวิตเหมือนเรานี่แหละ แต่คนเหล่านี้ดันไปหลงกินของสดๆ ของคาวๆ จนติดนิสัย ชาวบ้านจึงเรียกว่าเป้า คนพวกนี้ชอบแอบออกไปจับกบจับเขียดกินตอนกลางคืน ถ้าคืนไหนหากเขียดไม่ได้ อย่างน้อยก่อนขึ้นบ้านก็จะกินขี้หมารองท้องแทน ดาวทำหน้าตาตกใจ ยายกอดหลายไว้แน่น ดาวนิ่งคิด เธอมองออกไปที่ไผ่ข้างบ้านพลางนึกถึงดวงไฟประหลาดที่เธอเพิ่งเห็น แล้วคิดในใจว่าดวงไฟเมื่อกี้นั้นจะใช่ผีเป้า อย่างที่ตาเล่าหรือเปล่านะ คืนนั้นดาวนอนกอดยายหลับไปอย่างอบอุ่น ในใจยังเต็มไปด้วยคำถามว่าสิ่งที่เธอเห็นจะใช่ผีเป้า จริงๆ หรือเป็นเพียงแค่แสงไฟธรรมดากันแน่ และสิ่งที่ดาวเห็นยังพิสูจน์ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้